เอา ถือจั่งซี้เด้อ แต่มันถืกมือเจ้าของ นั่น บอกกัน <laughs> เอา ยกไปบัดนี้ สตาร์ทรถก่อน
เดี๋ยว
โอ้ย
ยกเอาเลย
ยกขึ้นก่อน หัวแง่งกับนำป่าเขาป่า นำทางนำหยังไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวขึ้นก่อน
โอ้ย มอไซค์ น้องสาวก็ได้ ออกไปอัน อยู่แต่ท่ง
เบิ่งเขาไปท่งนา
รถ ให้เอื้อยขับรถให้ โอ้ย ให้น้องมื้อนี้ให้น้องสาวถือกล้องให้ ถือโทรศัพท์
โอ้ คือไวแท้
พากันไปอัน
ไปท่งนา
มอไซค์ไปท่งนา นาท่งจ้า
โอ้ เขาเป็นเห็ดจ้า
หน้าบ้าน
ป่าหญ้า
นี่ท่งละ 4-5 ไร่เท่านั้นล่ะ ไปเบิ่งนาท่ง
โอ้ เขา
มอไซค์ลงไป ผู้น้องขับ ผู้น้องก็บ่กล้าขับมอไซค์
ขับรถบ่เป็น
ขับรถก็บ่เป็นพี่น้องเอ้ย อย่ายุ่นนี่ล่ะขับรถ แล้วบ่ได้ถือกล้องเอง โอ้ย ฮอด
เข้ากัน
ฮอดพุ้นฮอดท่งนาแล้วก็
จักนาทีบ่ วิดบ่
เบิ่งบ่เป็น
แม่นหลายแล้วติ
จอดรถก่อน
บ่เห็น นี่ล่ะ หน้านี่ล่ะ
โอ้ย ทางให้เพิ่นเบิ่งวิวนำทาง นี่ จอดรถก่อนจ้า ฮอดนาท่งแล้วจ้า เออ จอดก็จอดกลางแดดนี่ล่ะ มา มา บัดนี้
เอา
เอ้ย สิปิดกล้อง โอ้ย ตาย ตายแล้วบัดนี้ เอา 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 ใส่ล่ะ
เอา เอาลงสระ ทางสระ
ใส่ล่ะ ก็บ่เห็นหุงเนาะบัดนี้
มันบ่เห็น